ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นี่มาขึ้น วรรคใหม่เลยเนี่ยนะ มาขึ้นวรรคใหม่จุลยมกะวรรค วรรคที่ผ่านมาเนี่ยนะมีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรมหายมกะวรรคคือคำว่า ยมกะนี่แปลว่าวรรคที่กล่าวพระสูตรเนี่ยนะคู่คู่กันไปเนี่ยนะเคียงคู่กันไปอย่างสูตรที่แล้วเนี่ยเป็นมหายมกะวรรคเป็นวรรคที่กล่าวเป็นคู่คู่วรรคใหญ่ นี่ก็ เป็นสูตรที่กล่าวเป็นคู่คู่วรรคเล็กเรียกว่าจุลยมกะวรรคเนี่ยนะ ก็แต่ละวรรคโดยมากก็มีสิบสูตรในมัชฌิมนิกายทั้งหมดเนี่ยนะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสิบห้าวรรคสิบห้าวรรค วรรคละประมาณสิบสูตรแต่จริงๆแล้วทั้งหมดมีหนึ่งร้อยห้าสิบสองสูตรเนี่ยนะ นี่เราก็เรียนมาแล้วประมาณสี่สิบสูตรเนี่ยนะก็คือสี่วรรคสี่วรรคก็สี่ สี่สิบสูตรสูตรละสิบวรรคเนี่ยนะนี่มาขึ้นวรรคที่ห้าก็เท่ากับสูตรที่สี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะ ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้เนี่ยนะในสาลยกะสูตรเนี่ยนะข้อสี่ร้อยแปดสิบสามหน้าสองร้อยสี่สิบห้า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเที่ยวจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยกับภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่หรือภิกษุสงฆ์จำนวนมาก อันนี้คำว่าพระองค์เสด็จจาริกนี่ก็เสด็จจาริกไปโดยลำดับเนี่ยนะเสด็จจาริกไปในไปเพื่อสงเคราะห์เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะเป็นการเสด็จจาริกไปเพื่อให้ให้อะไรให้คนตาบอดเนี่ยนะมีโอกาสได้ฟังธรรมให้คนหูหนวกมีโอกาสได้เห็นพระพักตร์บ้างให้คนที่มีนิ้วมีมือเนี่ยนะที่พิการไม่สามารถจะไปไหนได้กราบได้ไหว้ได้บ้าง นะ เป็นเหตุให้บุคคลทั้งหลายได้เอาดอกไม้สักการะของหอมประทีปโคมไฟเป็นต้นเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้มีโอกาสได้ให้ทานมีโอกาสได้ฟังฟังธรรมเมื่อพระองค์เสด็จไปอย่างนี้แล้วเขาจะได้มีโอกาสให้ทานมีโอกาสฟังธรรมมีโอกาสถึงสรณคมมีโอกาสที่จะสมาทานศีลห้านะมีโอกาสที่จะเจริญสมถวิปัสสนาเขาเหล่านั้นก็จะ สามารถที่จะได้ ทำโสดาปัตติผลให้แจ้งทำสกทาคามีผลให้แจ้งอนาคามีผลให้แจ้งอรหัตผลให้แจ้งนะบางคนก็จะได้มีบุญวาสนาที่จะได้บรรพชาอุปสมบทตรัสรู้มรรคผลในชาตินั้นหรือบางคนก็ เมื่อพระองค์จาริกไปแล้วก็จะได้เป็นบุญเป็นวาสนาต่อไปในภายภาคหน้าในอนาคตต่อๆไปเนี่ยนะเพราะการเสด็จจาริกของพระองค์พร้อมกับภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจึงเป็นการจาริกไปด้วยหวังประโยชน์หวังความเกื้อกูลหวังความสุขแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะไปเพื่อสงเคราะห์โลกไปเพื่อช่วยให้โลกเนี่ยนะได้ฟังธรรมที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดเขาเหล่านั้นจะได้ฟังธรรมที่ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยนะ เพราะว่าการที่พระองค์เนี่ยนะเสด็จจาริกไปที่ใด นั่นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในทิศนั้นๆเนี่ยนะ ทีนี้พระองค์เนี่ยนะเมื่อจาริกไปในแคว้นโกศลแคว้นโกศลก็แคว้นโกศลนี่มีเมืองหลวงชื่อว่าเมืองสาวัตถีเนี่ยนะอยู่ในโกศลชนบท แคว้นก็คือชนบทเนี่ยนะแคว้นโกศล ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่รัฐอุตตรประเทศเนี่ยนะประเทศอินเดียเนี่ย เรียกว่ารัฐอุตตรประเทศหรือรัฐยูพีเนี่ยนะ พระองค์ก็เสด็จมาประทับอยู่ที่หมู่บ้านแห่งพราหมณ์ที่แคว้นโกศลชื่อว่าสาละ หมู่บ้านสาละเนี่ยนะ พวกพราหมณ์คฤหบดีชาวสาละได้ฟังข่าวว่านี่แน่ เล่ามาว่าข่าวมาว่าพระสมณะโคดมผู้เจริญ โอรสของเจ้าสักยะบวชจากสักยะตระกูล กำลังท่องเที่ยวหรือเที่ยวจาริกอยู่ในแคว้นโกศล มาถึงหมู่บ้านสาละพร้อมกับหมู่ภิกษุจำนวนมากเนี่ยนะ ก็สมัยนั้นก็มีกิตติศัพท์ชื่อเสียงเนี่ยแล้วนะว่าพระองค์จาริกไปที่ไหนเนี่ยนะคือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ก็สมัยก่อนสมัยที่เรียกว่าคนเนี่ย อาศัยอยู่ตามท้องนาท้องไร่ท้องทุ่งเนี่ยนะ เขามองเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะรู้ว่าช่วงนี้ดวงอาทิตย์ตอนเช้านี้ดวงอาทิตย์ตอนสายนี้ดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงเมื่อก่อนนี้เขาดูดวงอาทิตย์เขาไม่ได้ดูนาฬิกาเนี่ยนะนั้นเขาก็จะดูดวงอาทิตย์ว่าเออนี้ดวงอาทิตย์ช่วงสายช่วงเที่ยงเอ่อช่วงเช้าช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายบ่ายคล้อยช่วงเย็นเขามองเห็นดวงอาทิตย์ลอยเด่นได้ฉันใดเขาเห็นว่าพระพุทธเจ้าจาริกไปนะที่ใดก็ฉันนั้นเขาจะรู้ว่าช่วงนี้พระพุทธเจ้าจาริกไปที่ใดเนี่ยนะเขาจะรู้อย่างนั้นเพราะพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่โดดเด่นลอยเด่นอยู่ในท่ามกลางหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหมือนกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เพราะผู้ใดก็จะมีข่าวคราวคอยติดตามเนี่ยนะเขาก็จะได้กราบไหว้อย่างสมัยก่อนเนี่ย เขาไม่มีพระพุทธรูปเขาไม่ได้กราบไหว้พระพุทธรูปแบบธรรมดาแบบทั่วไปไปกราบที่โบสถ์ที่วิหารเป็นต้นเขาก็จะน้อมรำลึกว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าอยู่ณด้านเหนือด้านใต้ด้านทิศตะวันออกด้านทิศตะวันตกของเขาอย่างไรบางพวกก็นอนหันศีรษะไปทางพระพุทธเจ้าไปทางนั้นเลยเนี่ยนะนอนหันพวกนั้นก่อนที่จะนอนเขาก็กราบไปในทิศที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่จะนั่งก็จะยกมือประนมมือเป็นต้นเนี่ยน้อมอัญชลีนอบน้อมไปยังทิศที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่เพราะเขามีใจที่โอนไปหาพระพุทธคุณพระธรรมคุณและก็พระสังฆคุณเขามีใจน้อมไปหาพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นข่าวคราวการเสด็จจาริกไปณที่ใดของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นที่รู้กันของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะเว้นไว้แต่พระองค์แบบหลีกจาริกไปเงียบๆเป็นครั้งคราวอันนั้นก็มีแต่ว่าโดยมากถ้าเมื่อจาริกไปพร้อมกับภิกษุสงฆ์ทั้งหลายหมู่ใหญ่เนี่ยนะกิตติศัพท์อันชื่อเสียงทั้งหลายพร้อมกับบริวารทั้งหลายก็จะมีเป็นข่าวเป็นคราวให้ประชาชนเรียกว่ารู้กันเป็นเหมือนกับระลอกคลื่นปากต่อปากปากต่อปากเขาคนก็จะได้รู้ข่าวคราวกิตติศัพท์ของพระพุทธเจ้าฉันนั้นเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นพวกชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยเขาก็ได้ข่าวได้ข่าวว่ากิตติศัพท์อันดีงามเนี่ยนะก็กิตติศัพท์อันดีงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าสมัยก่อนนี่เขาเรียกตามโคตรก็คือพระโคดมผู้เจริญพระองค์นั้นเนี่ยได้เป็นไปแล้วอย่างนี้ว่าก็อย่างที่เราสวดเจริญพุทธานุสติในตอนเย็นเนี่ยนะหันธรรมยังพุทธานุสติในยังกโรมาเซเนี่ยนะก็อย่างที่เราสวดว่าเชิญเถิดเราทั้งหลายทำความตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพร้อมกันเถิดเนี่ยนะ ก็กตังโขปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอปุคโตอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาเนี่ย มันก็ก็บอกว่าก็กิตติศัพท์อันงามคือชื่อเสียงอันดีงามเนี่ยนะคือไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเสียเนี่ยนะไม่ใช่คนเลวเนี่ยนะมีชื่อเสียที่เลวร้ายแผ่ไปว่าคนนี้นักปาณาติบาตไอ้พวกชื่อเสียทั้งหลายเนี่ยนะก็ออกไปว่านี่นักเพชฌฆาตโจรอ่านะเพชฌฆาตไปแล้วมือเปื้อนเลือดไปแล้วนักฆ่าไปแล้วเนี่ยนะหรือว่าจอมโจรไหลไปทางโน้นแล้วเนี่ยระวังให้ดีเนอะเนี่ยนะอันนี้นักกาเมสุมิจฉาจารล่อลวงเอาหญิงไปขายเป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะอันนี้นักมายานักล่อลวงนักโอ้อวดหรือขี้เหล้าเมายาผ่านมาทางนี้แล้วคือซึ่งคนเลวทั้งหลายเนี่ยไปที่ไหนก็ก็อย่างว่าคนต้องคอยสำรวมคอยระวังชื่อเสียงชั่วชั่วชื่อเสียงเลวๆหรือกองทัพที่จะมาล่าอาณานิคมมาเข็นมาฆ่ามาเพื่อทำลายเป็นต้นของพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยเนี่ยนะ ของพระองค์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยพระองค์นี่มีเกียรติศัพท์อันดีงามชื่อเสียงที่ดีงามเนี่ยนะชื่อเสียงอันดีงามโดยเฉพาะเน้นพิเศษคือเน้นพระพุทธคุณทั้งหลายคือเน้นพระถึงพระพุทธคุณ ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ที่สร้างบารมีสิบอุปปารมีสิบปรมัตถปารมีสิบเนี่ยนะมหาบริจาคห้าอธิฐานธรรมสี่สร้างบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัปจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสกำจัดข้าศึกคือกิเลสหักซี่กำแห่งสังสารจักรควรแก่เครื่องสักการะบูชาไม่มีความลับในการกระทำบาปพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้โดยถูกต้องโดยลำพังพระองค์เองพระองค์ตรัสรู้ว่าอะไรควรรู้ยิ่งอะไรควรกำหนดรอบรู้อะไรควรละอะไรควรทำให้แจ้งอะไรควรเจริญอะไรเป็นวัตตะอะไรเป็นวิวัตตะอะไรเป็นสังคตะอะไรเป็นอสังคตะเป็นต้น เมื่อพระองค์ตรัสรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะพระองค์ก็เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะพระองค์มีวิชาสามมีวิชาแปดสมบูรณ์ด้วยจรณะทั้งสิบห้าประการเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วเสด็จไปสู่ทิศอันไม่ตายคือพระนิพพานเสด็จดำเนินไปตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดไม่หวนย้อนกลับมา ใน อกุศลธรรมทั้งหลายที่พระองค์ผ่านไปแล้วละแล้วละเลยไม่มีหวนย้อนกลับมาหากิเลสอีกต่อไปแล้วก็ไปด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิไม่เอียงไปทางสัสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิพระองค์ปฏิบัติตามมัชฌิมาปฏิปทาไม่ได้เป็นกามสุขัลลิกานุโยคและอัตตกิลมัฏฐานุโยคมันการเสด็จไปของพระองค์ไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไปแบบคนรู้แจ้งโลกไปแบบโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกรู้รู้สัตวโลกรู้โอกาสโลกสังขารโลกสังขารโลกทั้งปวงพระองค์ก็รอบรู้ครบถ้วนโดยบริบูรณ์สัตวโลกโดยจริตอธิมุตอธิอนุสัยอัธยาศัยเป็นต้นของสัตว์เหล่าใดพระองค์ก็รอบรู้รู้ทั้งโอกาสโลกเนี่ยนะตลอดจักรวาลอันหาที่สุดมิได้ และพระองค์ก็เป็นผู้ที่สามารถพอฝึกคนที่สมควรจะฝึกได้ปุริสธรรมสารถิเนี่ยนะเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่คู่ควรต่อการฝึกเนี่ยนะเรียกว่าสอนให้มีศรัทธาแก่คนที่คู่ควรที่จะมีศรัทธาสอนให้มีศีลสำหรับคนที่คู่ควรที่จะมีศีลสอนให้คนมีธรรมคู่สำหรับคนที่คู่ควรที่จะมีธรรมสอนคนที่ควรจะได้โสดาปัตติมรรคให้ได้โสดาปัตติมรรคสอนคนที่คู่ควรแก่สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคให้ได้มรรคผลทั้งหลายเหล่านั้นเรียกว่าสอนคนที่คู่ควรที่จะได้คุณธรรมทั้งหลายไม่ใช่ไปเที่ยวสอนมั่วไปหมดไม่ใช่เรียกว่าสอนคนที่คู่ควรที่จะได้รับอริยทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยนะ พันพระองค์จึงเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมเกินกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดีกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะเป็นที่สักการะเคารพนับถือของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ที่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาสักการะเนี่ยนะยกย่องเพราะพระองค์เหนือกว่าเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายปกติเนี่ยนะใครที่จะนับถือใครผู้คนที่ถูกนับถือเนี่ยจะต้องเหนือกว่าผู้นับถือพระองค์เหนือกว่าชนเหล่าอื่นทั้งหมดด้วยศีลเพราะในจำนวนผู้มีศีลทั้งหลายก็จะนับถือพระองค์ว่าพระองค์มีศีลเหนือกว่าในบรรดาผู้นับถือการนับถือเพราะสมาธิพระองค์เป็นผู้มีสมาธิเหนือกว่าก็นับถือพระองค์ผู้เหนือกว่าด้านสมาธิพระองค์เป็นผู้มีปัญญามีวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเหนือเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเหนือเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์มีสติปัฏฐานเป็นต้นเหนือเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์จึงเป็นที่สักการะเคารพนับถือ ของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะพระองค์เป็นผู้เหนือกว่าเป็นผู้ยอดเยี่ยมเยี่ยมกว่าเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้าสองเท้าสี่เท้ามีเท้ามาก สัตว์ที่มีรูปหรือสัตว์ที่ไม่มีรูปสัตว์มีสัญญาไม่มีสัญญาทั้งเทวดาและมนุษย์ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกทั้งมวลก็ล้วนแต่ว่าพระองค์เหนือกว่าเหล่าเทวดาและมนุษย์ต่างที่กล่าวไปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะ พระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสั่งสอนให้เขาได้รับประโยชน์ทั้งหลายประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็สอนบอกพาเขาข้ามพ้นจากอบายทุกขติวินิบาตนรกพาเขาข้ามพ้นจากวัฏฏะสงสารพาเขาข้ามด้วยโสดาปัตติมรรคพาเขาข้ามด้วยอนาคามิมรรคอรหัตตมรรคทั้งหลายพระองค์พาเขาข้ามออกจาก ทุกขสมุทัยทั้งหลายบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย อันพระองค์จึงเป็นพระพุทธเจ้าผู้กำจัดราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิบาปอกุศลธรรมทุกชนิดพระองค์เป็นผู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดในจตุสัจธรรมแล้วก็บอกกล่าวแนะนำให้ สัตว์ทั้งหลายนั้นตรัสรู้ด้วยเพราะพระองค์จึงเป็นผู้ตื่นแล้วก็เที่ยวปลุกให้ผู้อื่นตื่นด้วยพระองค์เห็นอริยสัจแล้วก็เที่ยวบอกให้ผู้อื่นตรัสรู้อริยสัจพระองค์จึงเป็นผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมรัตนะเนี่ยนะจำแนกแจกแจงอกุศลอกุศลจำแนกแจกแจงบุญจำแนกแจกแจงบาปอนนะเหตุแห่งความสุขเหตุแห่งความทุกข์เป็นต้นก็แต่ว่าสรุปว่าการจำแนกของพระองค์ก็เพื่อให้เหล่าสัตว์ทั้งหลายได้รับประโยชน์ที่สูงสุด